New details revealing cracks in the Chinese regime's inner circle.
มี รายละเอียดใหม่ที่เปิด เผยราวๆในแวดวงภายในของ
A former top
พรรคคอมมิวนิสต์จีน มีรายงานว่าอดีตนายธนาคารเพื่อการลงทุนชั้นนำของจีนคนหนึ่งหายตัวไปเกือบหนึ่งเดือน ติงเว่ยดำรงตำแหน่งประธานบริษัท China International Capital Corp หนึ่งในธนาคารเพื่อการลงทุนชั้นนำของประเทศ เขาถือเป็นผู้ช่วยด้านการเงินคนสำคัญที่สนับสนุนกลุ่มตรงข้ามของสีจิ้นผิง ไช่ซีหนังสือพิมพ์ชื่อดังของจีนรายงานครั้งแรกว่า ติงหายตัวไปจากสาธารณชนอย่างน้อยตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม แหล่งข่าวบอกกับหนังสือพิมพ์ว่าเขาถูกหน่วยงานตรวจสอบวินัยของพรรคพาตัวไปเมื่อประมาณ สาม สัปดาห์ก่อน หน่วยงานนี้รับผิดชอบในการปราบปรามการทุจริตภายในพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งมักถูกใช้เพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายที่อยู่ในอำนาจ ท่ามกลางคำถามเกี่ยวกับที่อยู่ของติ้งเว่ยที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บริษัทรถยนต์สัญชาติจีนแห่งหนึ่ง ซึ่งติ้งเว่ยเคยดำรงตำแหน่งกรรมการอิสระ ประกาศเมื่อสองวันก่อนว่าเขาได้ลาออกจากทุกตำแหน่งในบริษัท การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติครั้งนี้ ยิ่งกระตุ้นให้เกิดการคาดเดาว่า ติ้งเว่ยอาจเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งภายในพรรค ติ้งเว่ยและ China International Capital Corp ต่างมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอดีตผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์สองคน ซึ่งเป็นที่รู้กันว่ามีความขัดแย้งกับสีจิ้นผิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นทางเศรษฐกิจ หนึ่งในอดีตผู้นำเหล่านี้ ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีจีน ถือเป็นผู้สนับสนุนอย่างแข็งขันต่อนโยบายเปิดกว้างและปฏิรูปของจีน ข่าวนี้ออกมาในขณะที่ผู้นำระดับสูงจัดการประชุมประจำปีอย่างเป็นส่วนตัวณรีสอร์ทเป่ยไต้เหอ การประชุมเป่ยไต้เหอเป็นการประชุมแบบดั้งเดิมที่กลุ่มต่างๆในพรรคคอมมิวนิสต์จีน รวมถึงผู้นำอาวุโสหารือเกี่ยวกับข้อพิพาทและความพยายามหาทางประนีประนอม รายงานข่าวชี้ให้เห็นว่าความตึงเครียดระหว่างสีจิ้นผิงและผู้นำอาวุโสทวีความรุนแรงขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว เรายังคงติดตามต่อไปว่าการหายตัวไปของติ้งเว่ยจะส่งผลต่อสมดุลอำนาจภายในพรรคคอมมิวนิสต์อย่างไร